การตรวจสอบการทำงานของ demo ให้เปิดสวิตช์ Run Stop ใน FX3G ไปที่ Run และให้เปิด Toggle Switch X2 ที่อยู่ในเครื่อง demo จากนั้นหลอดไฟสีแดง Y0 ก็จะเปิด ต่อไปปิด Toggle Switch แต่ถึงอย่างนั้นหลอดไฟสีแดง Y0 ก็ยังจะไม่ดับ ดูแล้วแปลกๆใช่ไหมล่ะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม X0 คราวนี้ปรากฏว่าหลอดไฟดับลง เอ๊ะ แล้วจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นภายใน PLC กันนะ เพื่อทำการตรวจสอบเหตุนี้ เราจำเป็นต้องใช้ Monitor Function ใน GX Works 2 เพื่อทำการตรวจสอบและหาสาเหตุ ก่อนอื่นกดปุ่ม F3 ในจอโปรแกรม หน้าสัมผัสเปลี่ยนเป็นจุดน้ำเงินในโปรแกรมไหมคะ จุดที่ขึ้นเป็นสีน้ำเงินนั้น หมายความว่าวงจรต่ออยู่นะคะ เราสามารถสังเกตมอนิเตอร์นี้ แล้วทำการทดสอบเหมือนครั้งแรก โดยเปิดปิดสวิตช์ X2 และ X0 อีกครั้ง เราสามารถตรวจสอบได้ว่า Y0 จะยังคงรักษาสถานะการเชื่อมต่อของตัวเองเอาไว้ตราบใดที่ X0 ยังไม่ปิดลง วงจรที่เราทำขึ้น สามารถแก้ไขกี่ครั้งก็ได้ เราสามารถแก้ไขได้โดยกด F2 เพื่อออกจาก Monitor Mode ไปยัง Write Mode และสามารถเปลี่ยนหมายเลขอุปกรณ์ได้ ด้วยโปรแกรมนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันคีย์ใน GX Works 2 อีกทั้งสามารถตรวจสอบการทำงาน หรือจัดการได้ด้วยฟังก์ชันคีย์เพียงหนึ่งเดียวก็สามารถทำได้ จากที่เราเรียนมา หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะคะ ง่ายๆแค่นี้ GX Works 2 ก็จะกลายเป็นเพื่อนรักของทุกคนแล้วค่ะ